ป้าแจ๋วทำงานโรงงาน คนเกาหลีใต้มาตั้งเครื่องที่โรงงาน
มาจีบเปล่าเกือบได้พี่เคยเป็นคนเกาหลีแล้วผงชีสกับผงปาปริก้า
อร่อยเห็นปะ
ว้าว
ว้าวเป็นยังไงบ้างครับฝีมือของผม
อร่อยค่ะ
Merry Christmas นะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
Merry Christmas ให้กล้วย อันนี้
ไม่ได้กล้วยไง
ดีแล้วทำอะไรจะได้กล้วย
วันนี้กำลังจะทำกล้วยทอดนะครับแต่ว่าเนี่ยฝนตกนิดๆ
ไม่เป็นไรหรอกเรามีหลังคาอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝน
แต่วันนี้ต้องทำใช่ไหมครับ
ก็ต้องทำ
วันนี้ป้าเจอมาช่วยด้วย
ใช่ไม่ให้กล้วยทอดเขาเรียกกล้วยกรอบ กล้วยนั่นแหละแต่ว่ากล้วยดิบมันมาทอดเขาเรียกกล้วยกรอบ
แต่ไม่มีกล้วยอ่ะวันเนี้ย
มีกล้วยอยู่หลังบ้านไปตัดมาดิมีดวางอยู่ตรงที่ล้างจานน่ะไปฟันเลยน่ะ อ่ะ
จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวไม่สบายผมยิ่งบางอยู่ด้วย
เอากล้วยอันไหนครับป้าเจล
กล้วยดิบเนี่ยแค่ตรงนั้นฟันไปเลย
อันนี้
ใช่
แต่ยังเคี้ยวอยู่อ่ะ
ก็เอาต้องเอาเขียวไง เอาวันนี้เอาวันนี้
ว้าให้แบบชิ้นๆใช่ไหมครับลูกๆอ่ะ
ใช่ใช่เป็นอย่างเงี้ยเออใช่เอามาวาง
วันนี้ผมใส่เสื้อนี้ถูกแล้ว
มังเล็ก
ใช่
ติดยางก็ไม่เป็นไร สวยขึ้นอ่ะ วันนี้ใช้กล้วยเยอะไหมครับ
ประมาณสักเอาสักสองหวีก่อน
2 ขีด
สองหวี
อันนี้คือหวีหนึ่งอันนี้คือหวีหนึ่งเขาเรียกเป็นหวี
อ๋อเป็นมัดมัดใช่ไหมครับ
บางคนเขาก็เรียกมือนึง
ไม่มือหนึ่งนี่เขา5 ลูก
เอาเหรอ
อ่ะจริงเหรอครับ
เออ
เอาเลย
กล้วยกรอบอันนี้ผมเคยกินหรือเปล่าครับ
น่าจะเคยกินแต่ซื้อของไม่อร่อยหรอกเพราะมันนาน
กล้วยกรอบ
เธอเคยกินปะ
จำไม่ได้
เคยเมื่อก่อนป้าแจ๋วเด็กๆก็ชอบทำให้กิน
เนาะ
เขามันจะลืม
เธอพูดอย่างนี้ป้าเจลเสียใจนะ
ไม่มันอาจจะ ตอนนั้นป้าไม่ได้อยู่นี้แล้วไง
เขาจำไม่ได้
ป้าเจลพอไหมครับหรือว่าเอาอีก
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็เหลืออันนี้ต้องทำยังไงเหรอครับเก็บไว้สุก
มาวางเก็บไปก่อนเก็บไว้ก่อนเพื่อไม่พอก็เอาอีก
อืมแต่ผมก็ตัดลึกไปหรือเปล่าครับ
ใคร ไม่ลึกไม่ลึก
อันนี้มันแข็งนะดูเหมือนมันหัวใช้เท้านะ
สมัยก่อนนี้ป้าแจ๋วทำงานโรงงานคนเกาหลีใต้มาตั้งเครื่องที่โรงงานนะเยอะมากเป็น
มาทำงานเหรอครับ
เขามาเป็นช่างเขามากับเครื่องเหมือนว่าประเทศไทยเนี่ยสั่งเครื่องจากเกาหลีเยอะนะพอสั่งเกาหลีก็จะมีนายช่างตามมา3 คน 4 คนมาที่โรงงานอ่ะป้าแจ๋วยังรู้จักอยู่คนแล้วมันชอบมาเล่นกับป้าแจ๋วตอนนั้นป้าแจ๋วก็อายุยังน้อยนะ
มาจีบเปล่า
ไม่จีบเรามาตีเราเราโกรธมันมากเลยเอา
ตี
มือมาตีตูดเรา <laughs> ตอนนั้นยังไม่มีแฟนนะยังไม่ได้ลงเว็บเลยกับได้คนเกาหลี
เอาเลย เอา นาน พี่เคย เกือบได้พี่เคยเป็นคนเกาหลีแล้ว
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้ลุงเอฟดูอยู่
ฮะ ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้จีบกันเลย
อ๋อยังไม่ได้เจอลุงเอฟ
เขาก็ทำงานแต่ยังไม่ได้จีบกันนะ
เมื่อก่อนลุงเอฟหน้าตาดีใช่ไหมครับ
มันก็ดีเหมือนกันแต่มันต้องก้องหน่อยมันต้องต้องหน่อย มัน
ก็ลุงเอฟหน้าตาดีอยู่แล้วลุงเอฟชอบอย่างเนี้ย
รอ
<laughs> ป้าเจอคนเกาหลีใต้ตอนแรกๆรู้สึกยังไงเหรอครับ
เขาก็นิสัยดีนะ
นิสัยดี
ใช่ดี
ตีตูดเลยเหรอนิสัยดี
แต่ว่าตีจูนนี่มันเดินตามหลังมาไงเดินตามหลังตอนเช้าทำงานเนี้ยเราเดินหน้าไงเกาหลีมีสองคนอีกคนเขาจะผู้ใหญ่หน่อยแต่คนนี้มันอยู่ข้างหลังเลยมันเสือกมาตีแล้วอะ
เจ๊ไม่หันไปแล้วก็โดดกัดหูมันเลยอ่ะ
โหดีไม่ทีบมันนะดิเราดุด้วย
อย่างนั้น ไม่เรียกว่านิสัยดี
มันขี้เล่นมันเคยเล่นคุยเล่นกับเรามันยิ้มแต่ไม่หล่อมันยูนนะมันไม่หล่อมันยูนหล่อหน้ามันแบนๆเหลี่ยมๆหน่อยไม่ใช่เกาหลีจะหน้าตาดีทุกคนนะไม่ใช่นะ
เนี่ยเขาเรียก เจ๊
ก็เหมือนอ่ะเหมือนนิโคน่ะนิโคนมาที่เกาหลีตอนแรกๆอ่ะคนเกาหลีใครๆคิดว่าเฮ้ยคนไทยผู้ชายมันหน้าตาดีทุกคนเหมือนนิโคนเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่หล่อก็มีไม่หล่อก็มีป้าเจอเคยทำงานที่โรงงานมันแบบเต็มไหนครับโรงงานเกี่ยวกับ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่หล่อก็มี ทอผ้าเป็นทอผ้าเย็บผ้า
ทำผ้าทอเป็นผืนผ้า
อ๋อ นครปฐมดังเกี่ยวกับมาม่าไม่ใช่หรอครับโรงงานมาม่า
มันมีหลายโรงโอ้ยโรงงานเยอะมาก
สมัยก่อนมี
มันชื่อไวไวไม่ใช่ชื่อมาม่า
อ๋อเหรอ
อย่าพูดนะมาม่านะมาม่าไม่ใช่นะ
ไวๆก็คือไวๆ
ตอนแรกเขาคิดว่าอ๋อมาม่าคือมาอาหารแบบนี้เรียกทั้งหมด แต่ว่าจริงๆไม่ใช่มาม่าคืออีโฮ
ก็อย่าง
คนจะเรียกมาม่าต่างจังหวัดนี่ไวๆขายไม่ดีนะเขาบอก จะขายดีแต่มาม่าเพราะคนจะติดชื่อมาม่าไงคนขายก็เธอ
ป้าเจอผมอยากรู้ว่าป้าเจอเห็นลุงเอฟตอนเล็กๆรู้สึกยังไงเหรอครับโอ้ยหน้าตาดีอะไรอย่างนี้เหรอครับ
เออหน้าตาดี เห็นหน้าก็ไอ้นี่หล่อนี่หว่า
ต้องพาลุงเอฟมาวันหนึ่งอ่ะจริงๆอยากจะฟังลุงเอฟพูดด้วยเมื่อก่อนป้าเจอสวยไหมครับ
โอ้ย ไม่สวยอะ
ทั้งบ้านเนี่ยป้าแจ๋วหน้าตาดี
ไม่จริงอะไอ้ก้อย
ป้าเจอหน้าตาดีที่สุด
ก้อย
นักกันนะก้อยนะก้อย
ก้อยกับป้าไหม ก้อยกับป้าไหมป้าแจ๋วไม่ดี
อ๋อ ป้าเจอยอมรับเหรอครับหมายความว่าถ้ามีคนบอกว่าเอ้ยน้องชายยูหน้าตาดีกับยูนะผมไม่ยอมรับอ่ะ
ไม่ใช่นะยูนดีกว่า ป้าแจ๋วดูเลยป้าแจ๋วนี่ตา
보고 있나 정 상 윤 정상윤 보고 있냐고.
น้องชายยูนเขาบุคลิกดี
ป้าแจ๋วดูยูนหล่อกว่ามีเสน่ห์กว่านะ
ยูนผ่านมาหลายมีดหรือเปล่า
จริงๆลุงเอฟเมื่อก่อนหน้าตาดีนะครับลุงเอฟเคยเปิดรูปให้ผมดูอ่ะตอนกินเบียร์
เอาเหรอ
<laughs> หน้าตาดีผู้ชายหล่อ
ยูน
จริงๆเขาชอบยูนนะเขาว่าสงสารยูนเหมือนเขาเลยเขาว่า
สงสารทำไมหรอครับ
สงสารแบบว่าคือต่างเมืองม
ต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ไ
อ่
าไง
ง
าใช่ใช่ ผมก็เหงาป้าเจล
น้ำตาจะไหล
เหงา โอ้ป้าแจ๋วยังเหงาเลย
ป้าเจลป้าเจลเคยทำงานที่โรงงานอ่ะมีคนมาจีบป้าเจลไหมครับ
ไม่มีหรอก
ไม่มีลุงเอฟคนเดียว
เออมีคนเดียวไม่นะ
จริงๆมีคนอยากจะจีบก็ได้นะแต่ว่ากลัวลุงเอฟหรือเปล่า
ใช่
ลุงเอฟก็ดูอย่างเนี้ย
โรงงานนั้นเขาไม่ค่อยมีผู้ชายมั้ง
อ๋อจริงเหรอครับ
มีน้อยเสือกเรามาชอบกับเราโหสาวๆผิดหวังเพียบ
เธอรู้ไหมเขาชอบ story เกี่ยวกับนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพ่อกับแม่อะก็เจอที่โรงงานเหมือนกันพ่อก็เป็นผู้จัดการเนาะเป็น manager ไง
เออ manager
แล้วก็แม่อะเข้ามาตอนเล็กๆไงบ้านแม่ผมอะแบบมีตังค์นะครับแต่ว่าพ่อก็จนนะแล้วพ่อก็เอะอันเนี้ย interview กระดาษอะเรียกว่าอะไรอะถ้าคนมาทำงานตอนเล็กๆอะให้กระดาษเขียนใช่ไหมแล้วก็เขียนว่าพ่อก็เลี้ยงหมูประมาณ50ตัวมีปลูกข้าวด้วยแล้วก็พ่อก็เฮ้ย คนนี้หน้าตาดีแล้วก็รวยด้วยอ่ะคนนี้ผมก็จองนะอะไรเงี้ย <laughs> คบไม่กี่ปีก็มีลูกเฉยเลยคือผมอ่ะ
เออ เออ
ก็เลยแต่งงาน
แม่สวย
ใครเล่าให้เธอฟัง
แม่กับพ่อไง
เราเรื่องเดียวกันป่ะ
คุณไม่เหมือนกันนะครับแม่บอกว่าพ่อก็จีบก่อนพ่อบอกว่าแม่ก็จีบก่อน
เออ
อะไรกันเนี่ย
ใส่เดี๋ยวชิมดูที่มันเค็มไหมเจ๊ใส่เกลือไปอีกหน่อยนึงเอ็งใส่ไปเยอะป่ะเอ็งใส่มักกะลีทำไม
มันก็เหมือนน้ำมันเจ๊มันจะทำให้หอมเขาใส่เนยกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ อ๋ออาโยนมานี่
ครับ
ยัง
เลย มาหั่นเลยเหรอ
ยุงไปหั่นเลย เดี๋ยว
อันนี้เสร็จแล้วเหรอครับไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ
กินก่อนก็ได้ กินก่อน
โอ้ยร้อนน่ะอันนี้กินได้หรือเปล่า
แต่ไม่หาผ้าขาวม้าขาวบางมามั้ง
อ๋อ
มีสะอาดสะอาดเริ่ม
อันนี้ผมรู้แล้ว ถ้าไปห้างอ่ะอันนี้มันใส่ถุงให้แบบไข่ใช่ไหม
อืม อืม
เคยแม่เกาหลีซื้ออันนี้ไปเยอะไง
เหรอ
แล้วก็กลับเกาหลีไงให้เพื่อน
อืม
เดี๋ยวปีหน้าแม่มาใช่ไหมแม่ไม่ต้องไปซื้อในห้างก็ได้นะทำใช่ทอดแล้วก็ให้ไปเลย
เดี๋ยวทอดให้แม่ อ่ะใส่แล้วโรยโรย
ไป มาลุย
โรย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 
ไปนะ
สองมือสิสองมืออย่างเงี้ย
มาลุย ลุยตรงกลาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำอย่างเงี้ยแล้วโรยอ่ะเดี๋ยวเอามาอีก
อ๋อ
ยูนมันกลัวน้ำมัน
กลัวน้ำมันเนี่ย
ใส่ตรงกลางเลยลูก
เดี๋ยวแม่เอานี่เขียง
หน้าตาเหมือนอันนี้นะเลย
แน่นอนนี่แหละเลประเทศไทยแหละ
ใช่
ใช่ไหม
อร่อยด้วยเขาใช้กล้วยยังไม่แก่นะที่จริงมันจะดีใส่แก่มาก
ก็จะรู้ไหมครับปกติผมไม่ชอบกินกล้วยนะเพราะว่ารสชาติแบบเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหมครับแต่ว่ามันกล้วยแบบ
กล้วยสุกอะ
สีเขียวๆอย่างเนี้ยมันทอดแล้วก็มันไม่มีรสชาติเปรี้ยวนะก็เลยเขาชอบอ่ะอันนี้ไม่ต้องปรุงรสใช่ไหมครับอันนี้กินแบบนี้เลย
จริงๆเอาไปฉาบอีกก็ได้
ทำไมบ้านแม่มีทุกอย่างก็ไม่รู้
นี่อะไรเหรอครับแม่
บ้า
ผงชีสกับผงปาปริก้า
อ๋อ
เนี่
เดี๋ยวโดนแย่ง
ทำสองอย่างเลย
ยเวลาถึงเวลาเราก็เอากล้วยใส่หม้อแล้วเราก็เอาผงโรยแล้วเราก็ทำเงี้ย
ไป แล้วก็เอา
ได้ได้ได้
นะ
เฮ้ย ไปไหนหมดอ่ะไปไหนหมด
ตากล้องกินหมด
เธอโอ้โหเธออิ่มมือเลยเหรอไว้ใส่ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เออ
ลองชิมก่อนว่าชอบแบบธรรมดาหรือว่าชอบแบบคลุก
เออ
ประมาณไหนครับประมาณนี้ ประมาณนี้ก่อนนะ
เอาชีสเลยเอาอะไรเอาปาปริก้าก่อนดีกว่าป้าจะได้ลอง
อันไหนก่อนเหรอครับ
ปาปริก้าเนี่ย
เฮ้ยลมพัด
พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว
ประมาณ ไม่ต้องเยอะใช่ไหมครับ
เออเขย่าเขย่าเขย่า
ถ้าอย่าเบาๆนะ
โอ้ย
เอานี่กล้วยแตกหมด ดูดิดียัง
น้อยไปหรือเปล่าครับ
เออว่ะบ้าว่ะ
น้อยไปใช่ไหมเอออันนี้รู้สึกเหมือนนี่เลยอะขนมอะ
ที่จริง ขนมแม่
ก็บอกว่าผงขนมไง
อันนี้ต้องมี skill นะต้องทำอย่างนี้ ว้าว
ไก่ฟักไหมเจ๊กิน อยากกิน
แสดงว่าป้าแจ๋วชอบกินจริง
ชอบกินมึง
อร่อยเหรอครับเมื่อกี้ชิมแล้วเหรอครับ
ยัง
อร่อย อร่อยเห็นปะ
ว้าว
ว้าว
อร่อย
นี่แหละแม่ชีสเก็บเลยครับ
เออ
ยังไม่ได้กินเลยต้องลอง
เขาลองด้วยเอาใส่กระมัง
ว้าว
นี่
อร่อยอร่อย
พี่ใส่กะละมัง
เอาใส่กระมัง ยุ่นทำอีกอันนึง
ป้าเจ้าชอบใช่ไหมครับเห็นไหมป้าเจ้ายิ้มอยู่เห็นไหม
เอออร่อย
แล้วกล้วยกรอบเราเรียกคุณไม่ได้นะต้องเรียกตา
จริงเหรอ
ตายูน
ตะยุน
เออให้ป้าแจ๋วชิม
ว้าวเธอ อันนี้ชีสนะครับชีสแม่ ชีส
อร่อยค่ะมาดู
มันก็หอม
อร่อยเป็นแบบ
อืม ใช่
แต่เขาชอบธรรมดามากกว่า
ว้าวชีสอันนี้รสชาติแบบวัยรุ่นเนาะ
อร่อยแบบ
ว้าวพ่อ
มีทุกอย่าง
ว้าว
ทำอะไร
เธอ
แต่ว่าซื้อมาเฉยๆถุงนี้
เธอ แม่ส้มเอาไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีในกระทะเยอะแยะ
แต่จริงๆอันนี้อร่อยกว่าชีส
อืม
ปาปริก้าอร่อย ไอชีสหอมแต่ถามว่าจริงๆอะแม่ถ้าแม่ชอบกินอะไรแม่ชอบกิน original ไม่ใส่อะไรเลย
ถ้าสมัยก่อนมีขนมแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องมีเลย์ไม่ต้องมีเพลงเกิลส์ได้นะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ นี่พอไหมถ้าไม่พอต้องปอกอีกนะ
โอ้โห
น่าจะไม่พอกินว่ะกินควบควบควบแป๊บเดียวก็หมดละ
กินดิ
โอเคทุกคนอันนี้คือแบบทอดสุดท้ายนะครับวันนี้ทอดเยอะใช้แก๊สสองท่านด้วยตอนแรกใช้อันนี้แต่ว่าหมดแล้วก็เอาอันใหม่มาแม่ก็มีถุงนึงแล้วก็อันนี้ยังอีกแล้วก็อันนี้อีกว้าวป้าเจวันนี้ต้องเอาไปครึ่งนึงนะครับ
เอานิดเดียวเอาจากกระปุกนั้น
นี่
อันนี้ไงอันนี้
ไม่เอา น่าจะมีคนเข้ามา
อ๋อป้าแดงโอ้ยมาพอดีนะให้กล้วยกรอบไง
ก็ไม่ใช่ก๊อฟ
ป้าเจอไม่ปรุงอะไรเลยเหรอครับไม่เอาทับทิมเหรอครับ
เอาให้เต็ม ฮะ
ทับทิมไม่เอาเหรอครับ
ปาปริก้า
ปาปริก้าไม่เอาเหรอครับ
ไม่เอาไม่เอาทำไมเรียกทับทิมอะ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
มาจากไหนเนี่ยทับทิม
น่าจะทับทิมพร นามสกุลสวัสดีค่ะลงมาก่อนนะครับลงมาก่อน
ทำอะไรกันคะ
กล้วยกรอบ
มีกล้วยกรอบ
ทำกล้วยกรอบ
คุณลุงสวัสดีครับ
ขอบคุณนี่ภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไง
ภาษาเกาหลี
เกาหลี
เอ้ยเกาหลีพูดว่าไง
คำสาปมิดา
คำซามิดา
คำสาปมิดา
ใช่เหรอวะ
อ้าวเขาเป็นเกาหลี
เกาหลีนะ
มีหลายอย่างนะครับหลายอย่าง
อ๋อหลายอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ป้าบอกว่าใช่เหรอวะ
เอาไปแล้วเหรอ ทำไมไปเร็วจัง
เอ้า
ทำไมป้าจับกลับเร็วจัง
ใช่ทำไมป้าจะกลับเร็วจังคุณลุงครับ
ขอบคุณค่ะแก้ว
เป็นยังไงบ้างครับฝีมือของผม
อร่อยค่ะ
ใช้ได้โอเค
โอเคใช่ไหมครับอย่างนั้นขายได้ไหมครับที่ตลาด
ได้ใส่น้ำตาลป่ะล่ะ ใส่น้ำตาลไหมล่ะ
ผมก็ชอบใส่อันเนี้ย อะไรนะ
ผงปาปริก้า
ปาปริก้า
ป้าจ๋าบอกว่าอะไรวะได้กล้วยไปแล้ว
เกียงไปเกียงไป
อ้าวสวัสดีปีใหม่
โอ้โห
Merry Christmas
คุกกี้กล่องแดงในตำนาน
เมื่อคืนก็ไม่ได้ไป
Merry Christmas ด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะอี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาอันนี้ไปด้วยนะครับกล้วยกรอบอ่ะปรุงให้ไหมครับ
ปรุงมาเลย
เอารสอะไรเอาปาปริก้าหรือเอาชีส
อะไรบ้างเอา ชีสกับปาปริก้าเอาอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ทำไงอ่ะ
เอาอะไรที่อร่อยอร่อยอ่ะ
ปาปริก้า ทำให้ปรุงนิดเดียวนะครับแล้วก็ลองชิมก่อนแล้วก็ถ้าชอบผมก็ทำให้แบบเต็มที่
อ่า อ่า
เออ
ลองชิมก่อนนะคะ
คุณลุง
อร่อยอร่อย
เอาอันนี้ไหมครับเอาอันนี้ไปเลยไหมครับ
เอานั่นแหละเอานี่แหละอร่อย
อืมเอาเลย
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับเอาอันนี้นะ
โอเคเลย
พอแล้วไม่ต้องมาเยอะหรอกไขมัน
โอเค เสร็จแล้วครับ Merry Christmas นะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
Merry Christmas ให้กล้วย
ไม่ได้กล้วยไง
ดีแล้วทำอะไรจะได้กล้วย
อันนี้เมื่อไหรจะกินหมดนะเนี่ยมีถุงด้วยนะ จริงๆวันนี้วันที่วันคริสต์มาสนะครับทุกคนแต่ว่ารู้สึกไม่ใช่แบบคริสต์มาสมันวันธรรมดาเลย <laughs> ร้อนด้วยวันนี้ ปกติคริสต์มาสมันหนาวใช่ไหมแล้วก็ Merry Christmas ทุกคนนะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ